Against.
แรดฟอร์ด ฮาเวิร์ส
เอาละครับเข้าไปในแดนอันตรายแล้วก็เปิดลูกนี้ จังหวะนี้ครับกองหลังสามารถที่จะตัดบอลไปได้นะครับโอ้โหถ้าเกิดลูกนี้หลุดไปได้นี่มีโอกาสลุ้นประตูทันที บอลถูกโยนเข้ามาแล้วครับ ลูกเปิดลูกนี้ผู้รักษาประตูก็รับสบายๆเลยครับไม่ได้เจอความกดดันอะไรเลย ลูกนี้โยนเข้ามาแล้วครับ เขาทำชิ่งกันอยู่ครับ
ซอนฮึงมิน เมสซี่
เอาละครับมีโอกาสที่จะเปิดบอลเข้าไปแล้วครับ
เมสซี่ เดยอง เลโอเนล เมสซี่
โอ้โหเป็นการเซฟที่สุดยอดของยอดนายทวารจริงๆครับ
ฮาเวิร์ส โคลารอฟ
พวกเขาแย่งบอลไปได้สวยครับ
แรดฟอร์ด
เอาละครับมาถึงตรงนี้เขากำลังมองแล้วก็เปิดข้ามไปได้สวยครับ
เลโอเนล เมสซี่ เดยอง
ผู้รักษาประตูป้องกันลูกนี้ได้เยี่ยมครับ เอาละครับมงขึ้นไปครับทำให้ทีมยังเป็นฝ่ายได้ครองบอลต่อ
อเล็กซานเดอร์โคลารอฟ ซอนเฮงมิน
โอ้ดูครับรับส่งต่อบอลกันไปนี่ฝั่งตรงข้ามและลูกนี้ยิงเลยครับลูกนี้เซฟได้ไม่น่าเชื่อครับ เป็นการป้องกันที่ดีเยี่ยมมากครับ
เลโอเนล เมสซี่ เดยอง
และก็เป็นโอกาสลงส่งของเขาเลยครับโอ้บอลมันหลุดออกนอกกรอบไปเยอะเลยครับ เอาเปิดย้อนกลับไปให้กับเพื่อนเลยครับ แล้วดูนะครับอ่านเกมได้เยี่ยมครับเข้าไปสกัดได้ถูกจังหวะเวลาเลยครับ เอาละครับมาได้สวยแล้ว
เดยอง
โอ้โหแล้วดูครับเขาปล่อยโอกาสทองให้หลุดลอยไปเลยครับ เป็นผู้รักษาประตูที่ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมจริงๆครับ
Fourth official has indicated at least 3 minutes of added time.
ทดเวลา 3 นาทีครับ
เมสซี่